มึงที่กลับย้ำเลย
วิสวยอะมิน
สวัสดีครับ
จอดเลยเด้อพ่อ
ฮัลโหล
เดี๋ยวว่าไปหอดหมองเรา
เรามาวับที่บ้านแป้งนะ เรามาวับที่บ้านแป้งนะ ตอนนี้เราก็อุ้ยแดดแยงตา
อุ้ยสวยอ่ะ
อุ้ยเด่นแหงตา
ม้ากูยัง ม้าเลยก็อยากถือ
อุ้ยเด่นแหงตาซัน
แดดมันแยงตา
ยังไม่เท่าสายตาที่แยงใจ
ว้ายปิ้วปิ้วปิ้ว
นี่นะคะเราก็จะกำลังไปในเมือง
เราก็อยู่บ้านเราก็ออกจากบ้านแป้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กำลังจะเดินตามไปในเมืองนะคะ เราก็จะไปซื้อของนะคะ เพื่อไปซื้อแตกในวันปีใหม่นะคะ
อีเจ้าหัวเราะ
มิ้นมาเดี๋ยวเบื้องหลัง
สวัสดีค่ะน้องหมานะคะ เพื่อนเองนะคะเพื่อนนะคะ
เราจะนอนแบบ ชิวๆใช่ค่ะ
นี่นะคะ
ตอนนี้พระอาทิตย์เหลี่ยมตามากเลยนะคะ
ก็แบบเออ
ก็แบบ
ตากูพระอาทิตย์อะไรจะบอดก่อนกัน
ก็คือตานั่นเองนะคะ โอ้พระอาทิตย์ไม่สู้ตานะคะ
ดูดูอีหาที่มันนอนนะคะ มาดูอีหานี่นอน
ก็คือแบบร้อนจัดนะคะ
รีวิวกันนอน
ก็คือแบบร้อนจัดนะคะเออร้อนมาก
นอนจัดนะคะ
นี่ราคาเราว้าย
เราก็จะตัดไปในเมืองเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
โทรศัพท์ตกละ
ว้ายสั่น
เดินหายไปที่กี่
ไปหาเบิ้งนมมาแล้วนะ
เดี๋ยวนมทางนี้เหรอ นมอยู่ทางนี้เหรอ
เป็นแพ็คเหรอ
เออ แต่ มิน สวัสดีค่ะ
เทเด
ไหนเราเลือกอะไรกัน
เราก็จะไปเอารถกัน เพราะรถของเราจอดไกลมาก ชึบ โอ้ โอ้ อยู่ๆเราก็กลายเป็นเด็กเฝ้ารถเฉยเลยนะคะเพราะดูเพื่อนๆนะคะ เลือกกันใหญ่นะคะ และแล้วก็ได้ <laughs> มา ได้แล้วนะคะคือไก่นะคะอ๋อ เราจะเปิดแป๊บทำไมเนาะ ขนาดไม่ได้ทำอะไรก็ยังร้อนนะ ร้อนมากเลยนะ อยากจะบอกว่าถ้าจะหนักคุณแล้วนะมือนึงถือโทรศัพท์มือนึงก็ถือโทรศัพท์นะ <laughs> ได้อะไรมาคะ
เท่าไหร่นะ ประมาณ
เบิ่งอยู่นี่ สองร้อยสามสิบห้าบาท
ฮะ
ผู้ใดเป็นคนคิดเงิน
ไม่รู้
เอ้า มึงคือบอกว่าเท่าใด
อ้าวคุณจำราคาได้อยู่
ไหว
<laughs> เอากูคิดของกูไงกูอยากมันนั้น
คิดแต่ของเจ้าของ
เอากูก็ต้องมาซื้อนั่นให้ยายกูหน่อยนะ
จานดอก
ถ้ามันล้มกับของกูวิจารณ์กันเบิดถึงบ้า
อันนี้ยี่สิบแปด อันนี้ เออ อันนี้ยี่สิบเก้าดิ ร้อยสองร้อยสามห้า
กดฟันไหนอ่ะ
สองร้อยกว่าบาท สองร้อยสามสิบหกบาท
หักเลย
นมนม
อยากได้เป็นขายอ่ะ
น้องอะไรเห็น
หาโบคาครั้งอ่ะ
เราจะไปหาของกันต่อนะ
โอ้ยถามเพื่อนอ่ะ
ทางนี้มันโซนห้องน้ำเออยังเข้าตาวะไปใส่ มันทุกข์ยากนะ อีหลีกูเกิดเป็นมินได้มันทุกข์ยากนะ
มึงค่อยอัดคลิปก็ได้เถอะมึงปิดเลยซะ
เอาอีเนยมันบอกให้อันนะกูเป็นยูทูบเบอร์อันดับหนึ่ง
รู้เรื่องเดี๋ยวมันทักหากู
เฮ้ยอยากได้หัวอาหารมาไปให้น้องกาแฟอ่ะ
ซื้อเศษพาสต้าไปผัดกินอร่อย
ซดนมไม่ใส่ว่ากูคือไม่เห็นวะ
ในบ่ฮอดข้างหน้าอีกนี่ไงเอ้ยแป้งนี่หว่ากูคิดว่าขวดนม
แรงมาก ตัวอย่างดีอ่ะโอ้ยใกล้ มันคือแพงนะวะน้องว่าบ่ แพงมากๆเลยนะของนะ บูดิเฮ้ย
ตกใจเบิด
กูบังคับง่ายกูไม่ได้ใช้ถุงมือ
เขาจะใส่
ต่อไปเราก็จะไปซื้อหัวอาหารหมาให้น้องกาแฟนะคะ <laughs> ใส่ละหัวอาหารนะ เราก็จะอยู่ด้วยกันสองคนก็คือกล้องกับเรานะคะเพราะเพื่อนไปไหนหมดแล้วก็ไม่รู้นะ แพงมากเลยนะคะ อยู่คนเดียวอย่างเหงาหงอย ไม่มีใครรักไม่มี ใครเอา <laughs> เราจะเดินหนีหรือว่าจะเดินต่อไปดี มันทำไมมีแต่ของแมววะ แพงมากเลยนะเราตัดสินใจว่าจะไม่เอาแล้วนะ กลับไปหาเพื่อนๆกันค่ะเพราะว่าเพื่อนๆน่าจะด่าเรายับเลยนะ และแล้วเราก็วาร์ปมาหาเพื่อนเร็วนะ
สวัสดีค่ะ
ขี้หมานะคะ
นี่แบบบางนมเนี่ยค่ะ
ไม่มีไม่เห็น
มัน
เราก็มาโซนเฟรนช์ฟราย
แปดสิบเก้าบาท
เออเฮ้ยกูซื้อไปดีกว่าวะซื้อไปน้องน้ำ
เนี่ย เดี๋ยวจะมึง
ซื้อดีกว่า
ตอนนี้บอกไปจากวันนะ
แปดสิบเก้าบาทเฟรนช์ฟราย
อ้ายกับน้องเนี่ย
เดี๋ยวเรามาบวกกันก่อนนะ
แปดสิบเก้าบาทเอง
ร้อยสี่สิบเจ็ดแล้วของกู
ของเขาดี
มึงอย่างนี้น่ะ อันนั้นของอีมิ้นเหรอ เป็นไฟอีมิ้นสีม่วงของกูสีแดง เอาอีมิ้นมึงก็ซื้อไปเหรอ เอาอยู่
รอห้องห้อง
เอาวะหรือว่าเอาไม่จะทอด
เอานก
เอาแม่เห็นแผ่นไฟอยู่แต่เอาเป็นไฟ
นมของมึงเหรอ
ไม่นมขอจะนี่โซดา
กูซื้ออย่างอย่างสี่อย่าง
โซดาบักนาว
ของกูอู้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ของกูร้อยสี่สิบเจ็ดบาทแล้ว
ของกูสองร้อยแปดสิบสี่บาทแล้ว
ของกูเจ็ดสิบเก้าบาท
ซื้อนมอีก
เออใช่
เฮ้ยไปซื้อซอสมะเขือเทศ เนยก็ได้ซื้อเฟรนช์ฟรายไปแล้วหนึ่งห่อนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
เราไปสามห่อ
ของกูจดไว้ในลิสต์นะ
กูลืมเห็นว่ากูลืมโทรศัพท์น่ะ
เชียเชีย
นี่นะคะ
เหรอ
กูปล่อยเงินเติมวะเนี่ย
เดี๋ยวจะบอก โอเค
กูเอาเงินมาหกร้อยเยอะ
นี่นะคะเราก็ซื้อนี้นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับใช่ไหม
ย่า
ดูของดีนะคะ
อย่า
ของนะคะ ของที่ได้มาตั้งแต่
อันนี้คือของนะคะ ของของโรงเรียนที่เราเอาไปกินนะคะ กี่อย่างคะสองสามอย่างค่ะ
เท่าไหร่
กูทราบแล้ว
แล้วนอกนั้นเป็นของเราหมดเลยนะคะ
กูจำไว้
ก็แบบเออ
ยี่สิบเจ็ด เฮ้ยกูคิดว่ามันจะแพงเว้ยแล้วกูยางมาเบิ่ง
เท่าไหร่ก็
ยี่สิบเจ็ด
จะบาทก่อนนะ
ยี่สิบเจ็ด
ฮะ
ยี่สิบเจ็ด น้องน่ารักไหมล่ะ
เหรอ?